ราชนันทาจารย์ สามเสนวิทยาลัยสองโรงเรียนเรามิเป็นรองผู้ใดไม่ใครเหยียดหยัน
Can I call you Rose? Oh, 'cause you're sweet.
แต่กว่าจะเป็นภาพอย่างที่เราเห็นต้องใช้ความร่วมมือและมีจิตอาสาของนักเรียน และบุคลากรสามเสนสองร่วมด้วยช่วยกันจนเกิดเป็นภาพน่าประทับใจ จะพาทุกๆคนนะคะมาดูกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาครัวของพ่อ ซึ่งเป็นกิจกรรมจิตอาสาที่ทางสภานักเรียนได้จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยกิจกรรมจิตอาสาของพวกเรานะคะ แบ่งกันเป็นสี่ฝ่าย โดยแบ่งจำนวนเท่าๆกัน หนึ่ง ปรับปรุงสวนแปลง เล้าไก่ สอง สนามเปตอง สาม สวนริมรั้ว สี่ ทาสี เมื่อพวกเราแบ่งจำนวนคนเท่ากันแล้ว ก็จะไปรับผิดชอบหน้าที่นั้นๆที่ตัวเองได้รับมอบหมาย ในส่วนตรงนี้นะคะคือฝ่ายสนามเปตองกำลังช่วยกันถางหญ้าออกเพื่อให้สนามเปตองดูไม่รกและสะอาดตา ส่วนฝ่ายสวนแปลงสวนเล้าไก่ก็ทำการซ่อมแซมในส่วนของเล้าไก่ และทำการจัดสวนแปลง ฝ่ายสวนริมรั้วก็จะช่วยกันปลูกต้นไม้ และเรียงอิฐตัวหนอนให้เป็นระเบียบ และฝ่ายทาสีก็จะทำการทาสีอิฐตัวหนอนเพื่อเพิ่มสีสัน โดยแต่ละฝ่ายต่างช่วยกัน โดยไม่ได้ยึดว่าตัวเองอยู่ฝ่ายนี้ห้ามช่วยฝ่ายอื่น งานจิตอาสาวันนี้จึงผ่านไปด้วยดีค่ะ
นอนเธอมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
กิจกรรมวันนี้ส่งผลให้พวกเราเป็นพลเมืองดี รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ส่วนคำว่าดิจิทัล นั้นเราได้นำเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยว โดยมี สาม ทักษะคือ หนึ่ง ทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง Digital Citizen Identity คือทักษะการสร้างความสมดุล บริหารจัดการและรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง ไว้ได้ทั้งในส่วนของโลกความจริง และโลกออนไลน์ โดยอัตลักษณ์ที่ดีในการเป็นพลเมืองดิจิทัล สาม ประการ ได้แก่ การเรียนรู้และพัฒนาการสื่อสารกับผู้อื่นอย่างมีวิจารณญาณ คิดก่อนโพสต์และคิดก่อนแชร์ สอง ทักษะการคิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณที่ดี Critical Thinking คือการมีความสามารถในการวิเคราะห์ แยกแยะ ระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิด สาม ทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม Digital Empathy คือการมีความเห็นอกเห็นใจ มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์ แม้จะเป็นการสื่อสารไม่เห็นหน้าก็ตาม พวกเราได้ทำโปสเตอร์ โพสต์ในเพจสภานักเรียน เพื่อเชิญชวนนักเรียนจิตอาสาเข้ามาร่วมทำกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาครัวของพ่อ
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่
ทุกอย่างสำเร็จได้ถ้าพวกเราช่วยกันทำ
ที่ไหน อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปอ้อมมากอดไว้ก็จะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง